ครับพี่น้องวันนี้นำเสนอเจ้าสปอตไลท์โซล่าไลท์ตัวนี้นะครับ นี่ IP67 ด้วยกันน้ำนะครับ สำหรับเจ้าสปอตไลท์ตัวนี้นะครับดูนะครับเม็ดนะเม็ด LED นะครับ5ตัวครับ5ตัวต่อ1ช่องนะครับ นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะ1 2 3 4 5 6 7นะฮะนี่ รวมไปเลยครับดูครับ เจ้าตัวนี้มีมอกด้วยนะครับนะ มีมอกด้วยกำลังวัตต์ก็สูงครับ นะ เส้นใยคาร์บอนชนิดพิเศษนะครับ นะ อันนี้ก็มีโครงครับ น็อต ปิดเครื่องอัตโนมัติครับปิดเปิดอัตโนมัตินะ ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับนี่ตอนนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ พอเราเสียบแผงนี่ได้แผงตัวนี้มานะครับ ครับ จะมีแผงให้มาด้วยนะครับ พอเราเสียบแผงเข้าไปนะครับเครื่องก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่พอเราเสียบแผงเข้าไปนะครับ ครับนี่เสียบแผงเข้าไปปั๊บนะครับเครื่องก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าใดๆครับนี่อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าแดดหมดแล้วนะครับผมจะสมมติว่าแดดไม่มีแล้วนะครับจะถอดออก เป็นลักษณะว่าไม่มีแดดแล้วนะครับเนี่ยถอดตัวนี้ออก ฟุบเห็นไหมฮะโอ้โหครับอัตโนมัติสว่างใช้การได้เลยครับไม่ต้องตั้งค่าใดๆแล้วครับ นี่นะฮะจางปางครับจางปาง สว่างโล่เลยนะครับ ดูไกลๆกันเลยครับเดี๋ยว จะให้ดูตอนที่ผมใช้งานจริงนะครับนะเดี๋ยวจะเอามาใช้งานส่องป้ายครับ นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับปิดเปิดอัตโนมัติแสงปรับได้ระบบอัจฉริยะนี่ รับประกัน10 ปีครับพี่น้อง10 ปีครับ นะ เนี่ยได้ขามาด้วยนะครับมีอุปกรณ์พุกมาให้นะครับ4ตัว นะน็อตนะครับสำหรับใส่แผงนะครับนี่ น็อตยึดแผงนะครับ2ตัวครับ2ชุดแล้วก็ถ่าน2ก้อนรีโมท1ตัวนะครับ การใส่รีโมทนะครับก็นี่เลยนะครับ ด้านนี้เป็นด้านลบนะนี่ด้านลบใส่ตรงสปริงนะครับนี่ ด้านลบใส่ตรงสปริง นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ด้านลบใส่สลับกัน อันนี้ลบอยู่ตรงนี้อันนี้ลบอยู่ตรงนี้นะตรงสปริง ปั๊บโอเคครับถูกต้องนี่ใส่รีโมทนะครับ นี่ออโต้นะครับ ปิด off นะครับ เปิดครับ ปิด ครับก็จะมีนะครับ ฟังก์ชันต่างๆครับตรงนี้ ครับ จะเปิดเป็นแบบ 8 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับตั้งได้เลยครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะติดตั้งตรงไหน นู่นเลยครับ ติดตั้งข้างบนนู่นแล้วครับ จะส่องร้านดังดีครับ เดี๋ยว ชมผลงานกันนะครับ ครับผมขึ้นมาเตรียมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยโดยเกาะ กับป้ายแบบนี้เลยนะครับ นะครับส่องป้าย ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนเย็นกันนะครับ ว่าไฟจะส่องสว่าง ได้ดีขนาดไหนนะครับ ครับพี่น้องครับสว่างแล้วนะครับ นี่ ตัวที่เราติดไว้นะครับ ส่องร้านนะครับ ครับ แจ่มจรัส สวยงาม